มันจะเป็นราคาที่ถูกวันนั้นที่เราไปดูที่ร้านแหละว่าทวีผลเนาะเบต้าจำได้ไอ้อย่างเจ๋ง เพราะว่าตรงเนี้ยมันนุ่มมาก upper มันอะนุ่มมากบอกเลย คนเท้าบานเท้าบวมเท้าอะไรใส่ได้หมดอะ
แต่นี้
แต่อันนี้ก็แข็งขึ้นมาอีกนิดนึง แต่วันนั้นอะอย่างเจ๋ง รุ่นเบต้า อันนี้ก็จะเป็นปุ่มใส รีบอกได้ย้ายร้านชั่วคราว เราสามารถไปที่ที่ Sport Factory Store โอเค Sport Factory Store ก็คือที่ที่เรามี Nike อยู่ในนั้นด้วย Go ไปเลย เปิดเทอม เฮ้ย ถึงแล้ว Factory Store Nike Factory Store มันก็จะเงียบๆหน่อยนะ เฮ้ย ข้างในเป็นอะไรคะ ถึงแล้ว เอ็น บี เอ Yacht Yacht น้ำลายกระเด็นใส่เพื่อนเลยพูดคำนี้เว้ยไอ้ยะแม่ดูอลังการตั้งแต่การเรียงกล่องนะจ๊ะ เอ๊ะเราจะเคยเข้ามาในโซนนี้ไหม
แต่มันไม่ใช่รีบอก
อ๋อ ร้านรีบอกที่เขาย้ายเมื่อกี้นี่ไง ใช่ไหมที่เขาบอกว่าให้มาดูที่นี่นี่รีบอกตอนนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ภพเฮ้ย ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาจริงมันเท่าไหร่
นี่นะคะไงลดเหลือพันสี่จากสองพัน
นี่ เออเหลือพันสี่นั่นไง นี่คือรองเท้า sneaker ใส่เท่ๆ cool ๆไหน ไม่มีพี่ภพเฮ้ยสตั๊ดเราหายสตั๊ดเราหาย
ดูฝั่งนู้นไหม
ไหนคะ ไปสิ ตอนนี้ พี่ภพอ๋อเจอแล้วค่ะ โอ้ ใจหายแวบเลย
แต่ไม่ใช่ไนกี้อ่ะ
เอ้าก็ใช่นี่มัน Nike Factory Store
ไม่ใช่นี่มันเด็ก
ของ Grand Sport อ๋อเขาก็เป็นโคกันได้
แต่มันไม่มีไนกี้ไง
อ๋อ Nike ไปไหนวะ
หนูไม่รู้เลย
อ๋อเปลี่ยนอู้ว่ะมาตอนนี้เรามาเจอแต่เฉพาะของ
บาสเกตบอล
Grand Sport นะคะ ที่ Nike Factory Store แต่ว่า Grand Sport อ่ะ มันจะเป็นราคาที่ถูกวันนั้นที่เราไปดูที่ร้านแหละว่าทวีผลเนาะเบต้าจำได้ไอ้อย่างเจ๋ง เพราะว่าตรงเนี้ยมันนุ่มมาก upper มันอะนุ่มมากบอกเลย คนเท้าบานเท้าบวมเท้าอะไรใส่ได้หมดอะ
แต่นี้
แต่อันนี้ก็แข็งขึ้นมาอีกนิดนึง แต่วันนั้นอะอย่างเจ๋ง รุ่นเบต้า อันนี้ก็จะเป็นปุ่มใส ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าทุกรุ่นที่เป็นปุ่มใสมันคือตัวท็อปหรือเปล่า
ไปหาไนกี้แป๊บนะครับ
ครับ ไปแล้ว มันพยายามไปหา Nike ซึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตอนนี้ Nike ไม่มีนะจ๊ะ อันนี้นะคะ Raptor Raptor รุ่น Raptor R ห้าร้อยเก้าสิบ เอง คือดีต่อใจนะเนี่ย ใครใส่ใส่ได้เลยนะเนี่ย Grand Sport Pants ซึ่ง Upper นะก็โอเคนะ ตามความรู้สึกแม่นะ
แต่บอล
จากที่แบบพี่ภพไปซื้อได้หลายคู่นะ
มี มีแต่บอล
มีแต่บอลไม่มีรองเท้า จบจุดจบของ Nike ของเราที่นี่ไม่มีละ
แล้วก็ตก แล้วก็
จบละ
กลับบ้าน
โอ้โห ผิดหวัง เบาๆกะว่าจะได้พาเพื่อนมาดู Nike ไม่เป็นไร อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาท ซึ่งของ recommend ใช่เลยนะคะว่า ใช้ได้ใช้ได้เลย ที่เป็นสตั๊ดของ Grand Sport ซึ่งรูปลักษณ์เขาก็โอเคอยู่นะ โอเคเลยแหละ Grand Sport นี่ตั้งแต่แม่เป็นเด็กๆละ และต้องขอแสดงความเสียใจกับพวกเราทุกคนที่เรามาถึงที่ Outlet แล้ว แต่ว่า Nike Factory ของเราไม่มีรองเท้าสตั๊ดไม่เข้าใจ เราคงจะต้อง เฮ้ย พี่ภพ
อะไรอะ
โน่นอะ ไปดูยังฟุตบอลอะ
อะไร แล้ว
ไม่มีอะไรเหรอ
อืม
เอ้าไปดูดิ
ไม่มีรองเท้าสตั๊ดนะคะ
แย่เลย ไม่รู้ไนกี้ของเราอยู่ที่ไหนโหน้องพีมไปปิดประตูเขา
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พบด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามใจด้วยนะครับบ๊ายบาย and see you again tomorrow. Goodbye.
นะครับ ไหนๆก็จบช่องแล้วเอาเลย
ปารีสเป็นชเมง ที่พี่ภพไปคัด แต่ว่าพี่อ้ำติดปะ ฝึกซ้อมให้มากกว่านี้
นี่ไงใส่มาพอดีเลย
โอ้เอานี่ไงของเขา โอ้ยังอุตส่าห์ไปได้เสื้อเข้ามาตัวหนึ่ง
แค่สีนะ
อือฮึจ้ะ ไปจ้ะ